สิ่งที่เราได้ยินเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคงได้ยินหรือประชาชนได้ยินอ่ะก็ไปคิดเอาแล้วกันว่าสิ่งที่เราสมควรจะรู้สึกอ่ะเราสมควรรู้สึกไงแต่อันเนี้ยฮิปโปขอไม่พูดแล้วกันเนาะ
เชื่อไหมกับคำพูดของพวกเขาพูดออกมา
กับสิ่งที่เขาอธิบาย
โอ้ไม่ต้องถามพวกหนูแล้วค่ะ แค่เมื่อกี้ที่ไลฟ์แล้วพูดเสียงเบาก็ไม่ใช่พี่กติกแล้วค่ะนาง
ว่า
พี่ติ๋มคนเสียงดังเนาะอืมพี่ติ๋มคนชัดเจน
พูดเสียงดัง ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนาะหนูพูดเลยว่าหนูไม่เคยหยุดหาความจริงเลย หนูหนูกล้าพูดได้เลยว่ายังไงพี่ก็ต้องได้ความยุติธรรมให้ได้มากที่สุด
อ่ะพี่ถามโมตอนนี้เนาะเรายังติดค้างอะไรหลายๆอย่างที่เรายังฟังที่มันไม่เคลียร์แล้วเพราะเรารู้ว่าหลายๆอย่างมันก็ยังแบบเป็นปริศนาเนาะมันยังเป็นข้อสงสัยอยู่อ่ะ
อย่าว่าแต่โมคนเดียวเลยค่ะ
เออ
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนค่ะ
เออ
อืม
อือหือ
ตอนนี้หลังจากหลังจากที่มันเข้ามาเข้ามาพูดแล้วเราได้
ค่ะ
คุยได้ต่อจากนั้นมันเป็นยังไง
ณตอนนี้ค่ะล่าสุดคือเขาออกจากกลุ่มทำงานไปแล้ว
อื ม ใช่ค่ะ
เราเราก็เหมือนรู้สึกว่าพอเราได้ยินคำตอบตอนแถลงข่าวอย่างที่เราได้ยินเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคงได้ยินหรือประชาชนได้ยินอ่ะก็ไปคิดเอาแล้วกันว่าสิ่งที่เราสมควรจะรู้สึกอ่ะเราสมควรรู้สึกไงแต่อันเนี้ยฮิปโปขอไม่พูดแล้วกันเนาะว่าแบบฮิปโปหรือเพื่อนทุกคนที่ได้ยินคำนี้ออกมาฮิปรู้สึกยังไงแต่แค่คุณผู้ชมก็น่าจะรู้สึกไม่ต่างจากพวกเราหรอกคิดคิดคิดว่า
ให้ ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินจากการกระทำและคำพูดของพวกเขาเองดีกว่านะคะว่ามัน
อืม อืม
make sense ไหมหรือว่ามันมันควรจะเป็นไปตามที่พวกเขาพูดไหมอะนะคะ
อืม อืมใช่ค่ะ
โมโมและฮิปโปเชื่อไหมกับคำพูดของพวกเขาพูดออกมา
กับสิ่งที่เขาอธิบาย
โอ้ไม่ต้องถามพวกหนูแล้วค่ะไม่หนูเชื่อ
<laughs>
แค่อ้าปากมาประโยคแรกยังไม่ถึงประโยคที่สองพวกหนูก็อยากจะปิดไลฟ์แล้ว เพราะว่ารู้แล้วว่า โอเค
เพราะ
อืม
คำตอบก็คือแบบเดิม
อ่าแบบเดิม
และสิ่งที่ได้เราก็แบบเดิมความรู้สึกก็แบบเดิม
ค่ะ อืม
แถมบางอย่างก็เหรอวะคำเนี้ย
อืม
เออเธอเธอเป็นเพื่อนกันมาเธอเคยเห็น moment เขาเป็นแบบนี้ไหมแบบกับกระติกแบบ
กับผู้จัดการ
แบบที่แบบเวลาที่เขาเมื่อวาน
แค่เมื่อกี้ที่ไลฟ์แล้วพูดเสียงเบาก็ไม่ใช่พี่กติกแล้วค่ะนางพูดเสียงดัง
พี่ติ๋มคนเสียงดังเนาะอืมพี่ติ๋มคนชัดเจน
นางเป็นคนชัดเจนเสียงดังเหมือนที่พวกหนูพูดอย่างเงี้ย
นางเป็นคนนางเป็นคนตรง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
อืม
อย่างนี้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 
นางเป็นคนผงผางอ่ะอืมตรงตรง
ไม่ไม่เบาและเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
อืม
อ๋อ
มีข้อไหนที่เรายังไม่เชื่อคำที่เขาให้การแล้วก็
ที่สุดที่แบบไม่เชื่อ
คือณตอนนี้ยังไม่ได้ฟังคำให้การจากตำรวจนะคะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราเราเราขอยังไม่พูดถึงในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วกันว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อไงเพราะตอนนี้ทุกอย่างในการให้การก็อยู่ที่ดุลพินิจของตำรวจให้ตำรวจจัดการ
ใช่ค่ะ คือ ใช่คือจริงๆเราจะไม่ห้ามความคิดคนอื่นใครจะคิดไปยังไงไม่เป็นไรแต่พวกเราอะพยายามเป็นกลางที่สุดแล้วในการที่จะฟังเจ้าหน้าที่ก่อนฟังความ
อืม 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 อืม
ทุกอย่างที่มันเป็นยุติธรรมก่อน
ทางฝั่ง ใช่แล้วก็ฟังทางฝั่งของของพี่กติกด้วยดังนั้นน่ะถามว่าพวกเราอ่ะรู้สึกไงพี่กติกอ่ะเราก็เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาในการเขาก็ต้องออกมาพูดดังนั้นน่ะสิ่งที่คนอยากรู้คือไม่ใช่จากปากเราทั้งสอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันสมควรจะมาจากปากเขาเท่านั้นแต่พอทุกคนได้ฟังก็สุดแล้วแต่ค่ะ
ใช่
up to you เลย
อืมแล้วแต่
ทีนี้ย้อนไปวันเกิดเหตุมันมีคลิปที่ฮิปโปไปเจอเขาที่ท่าเรืออธิบาย
โอเค
อืม
หน่อยไปเจอได้ยัง
อ่ะชี้แจงนะคะ
อ่าเชิญค่ะ
คือง่ายๆ เรื่องของเรื่องอ่ะเกิดขึ้นจากการที่ฮิปโปทราบข่าวตอนประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มนิดๆด้วยการที่พุดเดิ้ลโทรมาหาเราว่าพี่โปเจโมตกตกน้ำเหรอตกเรือเหรอเราตอบว่าอะไรตกเรืออะไรนึกว่าเป็นเรื่องตลกนึกว่า
อืม ค่ะ
fake news พุดเดิ้ลก็ถามเหรอวะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอสืบข่าวก่อนบอกเอาข่าวมาจากไหน
อืม
สุดท้ายรู้ว่าข่าวจริงพุดเดิ้ลก็เลยโทรกลับมาเจ๊ตกน้ำจริงบอกบ้าตกน้ำได้ไงอีโมไม่ใช่คนโง่ตกน้ำอะไรขนาดนั้นเสร็จแล้วได้ยินเสียงปลายสายพี่นาเหมือนโทรเหมือนกำลังพยายามโทรหาพี่กติกและเหมือนได้คุยกับพี่กติกบอกว่าเรื่องจริงเหรอตกที่ไหนเราได้ยินปลายสายว่าพระรามเจ็ดสะพานเออเจ้าพระยาโอเคพี่นาบอกว่าให้ฮิปโปไปก่อนเลยบอกฮิปโปหล่อนอะไปเลยนะที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้เราคว้าเสื้อตัวนี้เราก็ใส่แล้วก็วิ่งไปวนหาโทรหาพี่กติกสองสายไม่รับโทรหาแม่บ้านให้แม่บ้านโทรหาแม่บ้านบอกว่าก็ไม่รับสายคราวนี้เพื่อนก็เริ่มเจอกันละรวมตัวกันอยู่ตรงตีนสะพานพระรามเจ็ดก็คุยเฮ้ยเอาไงต่อไงต่อก็เลยบอกว่าอุ้ยมึงหาซิว่าตอนเนี้ยเขาไลฟ์สดที่ไหนกันหรือแบบมีจุดมันต้องมีจุดสิที่เขาตั้งตั้งแคมป์กันอยู่สรุปก็เลยรู้ว่าพิบูลสงครามหนึ่งพอเสร็จอ่ะทุกคนโอเคไปพิบูลสงครามหนึ่งโดยโมก็นำรถไปเพราะโมนะเร็วสุดก็คือขับไปถึงปุ๊บพิบูลสิ่งแรกที่เราวิ่งคือวิ่งหาพี่กติกเดินหาพี่กติกอยู่ไหนถ้าใครถ่ายไม่เจอไม่เจอทำไงดีจังหวะนั้นน่ะน้องนุชช่างแต่งหน้าเดินทางมาถึงแล้วก็บอกว่าพี่เงียบๆนะเนี่ยเขาส่ง
ใช่ อืม
location มาให้หนูน่าจะเป็นพี่เบิร์ดส่ง location ให้หนูว่าให้หนูว่าอยู่ที่นี่บอกงั้นเราไปที่นี่กันบอกว่าขอเงียบๆนะอย่าเพิ่งมีนักข่าวอะไรเขาคงยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์หรืออะไรอ่ะโอเคเราก็บอกให้นุชแชร์ location นี้มาเพื่อเพื่อจะส่งให้เพื่อนในกลุ่มทุกคนตามไปที่เดียวกันอ่ะโอเคเพื่อนก็ส่งมาปึ้งช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าๆที่ส่งในกลุ่มเสร็จพี่กติกทักมาว่าไม่ใช่ที่จมใช้คำว่าไม่ใช่ที่จมเราก็บอกว่าแล้วแม่อยู่ไหนนางบอกว่าให้ไปรอที่บ้านหนูก็เลยตอบว่าไปรอที่บ้านทำไมเพราะตอนนั้นน่ะที่กำลังคุยมันเหมือนใช้ระยะเวลาเนาะก็ไปเจอพี่เบิร์ดแล้วแล้วเราจังหวะเจอพี่เบิร์ดอยู่ตรงริมตลิ่งแล้วเราก็มองหาพี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่บอกพี่เบิร์ดแล้วพี่กติกล่ะพี่
อืม
ไปไปเจอที่ตรงตลิ่งไหนครับที่ที่เบิร์ด
กติก ท่าอะไรนะ
ถ้าเออแถวแถวบางสีเมืองค่ะ
เออท่าบางสิ่ง
ไปเจอ
อ๋อ
ไม่ฝั่งตรงข้ามกัน
ตรงนั้น
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เออพอเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าพี่กติกอยู่ไหนอ่ะพี่เบิร์ดไม่รู้มาถึงยังไม่เจอกติกเลย
อืม
อ่ะเสร็จปุ๊บจังหวะกติกก็หนูก็บอกบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยบอกหนูว่ากลับบ้านไปทำไมตอนนี้อยู่กับพี่เบิร์ดไม่เกินแป๊บเดียวเนาะกติกโทรมา
ใช่ อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็วิ่งไปหาพี่กติกส่วนโมอยู่กับพี่เบิร์ดเพราะว่าเราเราเราเป็นห่วงอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่นี่ก็วิ่งไปหากติกเลย
วิ่งไปหาพอโทรหาจังหวะที่วิ่งโทรศัพท์ไปด้วยคุยกับพี่กติกอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ก็สวนกับพี่เปิ้ลนาคอนกับพี่จูนเขามาถึงที่เกิดเหตุแล้วเกิดอะไรขึ้นบอกว่ายังเจอหรือยังบอกว่ายังไม่เจอพี่เขาหน้าเสียละคราวนี้หนูก็โทรถามบอกว่าเธอเดินออกมาจากโป๊ะตรงนั้นนะนิดนึงจะเจอท่าเรืออีกท่านึงบอกท่าไหนไม่รู้สักพักจูนก็บอกอ่ะขึ้นรถไปกับเพื่อนทั้งหมดสี่คนไอ้สามคนมีอุ้ยมีจีจูโน่แล้วก็นุชนุชคือช่างแต่งหน้าอ่ะเสร็จแล้วพอไปถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม
บอกทางก็คือมันเลยจากโป๊ะตรงนั้นอะแค่นิดเดียวเองแล้วมันจะมีช่องเออมีซอยวัดกับซอยอู่เรือให้เราเลี้ยวเข้าซอยอู่เรือไปถึงก็ตามกล้องวงจรปิดเลยเห็นฮิปโปลงรถปึ้งเห็นฮิปโปลงรถเสร็จปุ๊บคำถามแรกเจอหนูถามพวกแก๊งเนี้ยว่าพี่กระติกอยู่ไหนและเขาก็เลยถามว่าคุณเป็นใครเราก็บอกว่าเราคือผู้จัดการแตงโมและพี่กระติกอยู่ไหนเขาก็เลยชี้ว่าอยู่ข้างในเราก็เลยวิ่งไปแล้วถามเจอปุ๊บหน้าพี่กระติกเขาเครียดๆอ่ะเราก็เราตั้งใจจะไปปลอบบอกพี่ติกโอเคนะไม่เป็นไรนะคำถามแรกเกิดอะไรขึ้นทำไมโมตกน้ำพี่ติกบอกว่าไอ้ไอ้โมบอกว่ามันปวดเยี่ยวมันก็เลยไปเยี่ยวท้ายเรือแล้วมันก็พลัดตกน้ำแล้วพี่เห็นไหมว่าตกไปยังไงฉันไม่เห็นฉันนั่งอยู่หน้าเรือฉันไม่รู้เรื่องอะไรพอได้คำตอบนั้นไม่รู้เรื่องแล้วยังไงต่อเราก็ทำอะไรไม่ถูกเราก็ยืนมองซ้ายมองขวาเขาก็ยืนมองมองงงๆเหมือนฟังเราสัมภาษณ์อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะโอเคตัดสินใจยืนคุยโทรศัพท์พอดีจังหวะนั้นน่ะมี fake news fake แรกถ้าทุกคนจำได้มี fake news fake แรกว่าเจอแล้วขึ้นอยู่ตรงท่านั้นซึ่งณตอนนั้นเนาะพี่เบิร์ดก็แยกไปละไปที่ไปที่ท่านู้นแล้วทุกคนบอกเอาไงดีแล้วเหมือนเดย์เพื่อนโมที่เรียนด้วยกันมาเขาเป็นกู้ภัยเหมือนกันเหมือนเขาก็มีเส้นสายเนาะเขาเหมือนโทรแบบเออพี่ไหนเขาบอกว่าให้ไปรอกันที่โป๊ะพระรามห้าเพราะโป๊ะเนี้ยจะเป็นโป๊ะเดียวที่นำโมขึ้นมาอ่าเสร็จแล้วอ่ะพอทุกคนรู้ว่าตรงไหนทุกคนก็เลยเราฮิปโปก็เลยออกจากท่าอู่ไปแล้วก็ทุกคนก็ไปกองกันอยู่ที่นั่นหมดเลยเสร็จจังหวะเรานั่งคุยกันอยู่เห็นไลฟ์สดที่นักข่าวเห็นแม่มาเดินทางมาถึงก็กำลังสัมภาษณ์เราก็เลยบอกว่านุชไปรับแม่ก่อนเพราะแม่ยังไม่รู้ fact ของเราเลยว่า fact ที่เราไปรู้หรือเราไปสืบมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแม่ต้องรู้ข้อมูลนี้เพราะถ้าให้ข้อมูลนี้ไปอ่ะการที่แม่พูดออกไปแล้วแม่จะพูดอีกรอบหนึ่งแต่ข้อมูลมันเปลี่ยนมันกลายว่าแม่เป็นคนไม่น่าเชื่อถือแล้วแล้วแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเออก็เลยให้นุชไปหาแม่ใช่แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สายปริศนาเราจะเล่าสายปริศนาอันนี้ให้ฟังเลยนะคะแบบเคลียร์หนึ่งเราบอกว่าแม่คะหยุดให้สัมภาษณ์ก่อนแม่เขาก็เลยพูดสวนว่าทำไมให้แม่ต้องปิดข่าวคะ
เดี๋ยวนะบอกก่อนว่าโมไม่ได้เป็นคนคุยนะทุกคนจะคิดว่าโมเป็นคนคุยนะไม่ใช่นะ
แต่ฮิปโปแต่โมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
โมอยู่ในเหตุการณ์โมเป็นคนถือกล้องไลฟ์สดฮิปโปเป็นคนคุยอยู่ข้างกัน
อืม อืมอืมอย่างนี้เลยเราก็ถามว่าแม่บอกว่าทำไมต้องปิดข่าวแม่ไม่ได้ปิดข่าวแต่แม่ต้องมาที่นี่ก่อนพอแม่จะต้องมาอยู่ที่นี่แม่จะได้เจอโมก่อนแม่เขาเลยพูดว่าจะพาแม่ไปหาใครแม่ไม่พาไปหาใครและแม่ต้องมาที่นี่ก่อนเพราะแม่จะได้เจอร่างโมเป็นคนแรกเจอน้องโมแล้วเหรอได้ยินใช่ไหมคะแล้วบอกว่ายังไม่เจอค่ะแต่แม่ต้องมาก่อน
ดีนะของการสื่อสารนะ
ใช่คือเข้าใจ
แม่ต้องมาฟังเรื่องราวก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรยังไง
ขึ้น ใช่พอเสร็จปุ๊บอ่ะบอกว่าแม่บอกอ้าวอย่างนี้เหรอบอกว่าเอางี้แม่มาก่อนค่ะถ้าแม่สุดแล้วแต่แม่จะมาไม่มาเพราะสุดท้ายคนตัดสินใจคือแม่แม่จะไม่มาก็ได้จะอยู่ตรงนั้นก็ได้แต่สุดท้ายหนูถามเจ้าหัวหน้าชุดกู้ภัยอะค่ะณเวลานั้นจนถึงหกโมงเช้าถ้าน้องจะเป็นหรือตายน้องจะมาขึ้นโป๊ะนี้แค่โป๊ะเดียวเท่านั้นเพราะโป๊ะนี้แค่จากโป๊ะถึงถนนห้าสิบเมตรแล้วหนูบอกว่าแม่ถ้าแม่จะมาแม่ต้องมาเงียบๆอย่ากระตกกระตากนะคะเพราะเราไม่อยากให้สื่อเยอะไม่ใช่อยากสัมภาษณ์หนึ่งการควบคุมจะลำบากสองถ้าน้องโผล่ขึ้นมา แล้วหายใจโรยรินทำไงอ่ะดังนั้นจากห้านาทีเราต้องบอกว่าเป็นสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีเพราะสื่อเยอะนักข่าวเยอะรถจอดเยอะการจะเคลื่อนย้ายก็ลำบากดังนั้นมันก็จะแบบทุกคนหลบหลบหลบก็กลัวอุบัติเหตุเกิดจาก
ก็เคลียร์
จากประชาชนจากพี่อีกว่าต้องตกเรือตกน้ำกันไป
ใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆพวกเราไม่ไม่ได้ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์หรือไม่อยากจะพูดกับพวกพี่ๆนะ
มันไม่คุ้มกันเลย
แต่ว่าตรงนั้นมันคือ
อืม
เวลา
สะดวกที่สุดแล้วกับการช่วยพี่โมอ่ะ
ใช่
แล้วเราก็ไปรออยู่ตรงนั้น เพราะเรารู้สึกว่าตรงนั้นนะคนมันเยอะมากเลย เขาต้องโดนมุงโดนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ใช่ดังนั้นนะสิ่งที่จะบอกแม่ข้อแรกคือแม่หนูขอโทษนะถ้าอาจจะพูดแล้วแม่อาจจะไม่ไว้ใจหรืออาจจะสื่อสารกันผิดหรือความความเข้าใจผิดอันนี้หนูขอโทษจากใจก่อนเลยในฐานะเพื่อนเพราะตอนนั้นชุลมุนมากสองเราไม่โกรธเลยแม่บอกว่าเอ้ยพวกเขาเกลียดแม่หรือเปล่าหรืออะไรเราไม่เกลียดแม่เลยเพราะหนูมีโอกาสเจอแม่แค่ครั้งเดียวครั้ง
ค่ะ ใช่ ไม่
อ่า
เดียวจริงๆ
ใช่ครั้งเดียว
ดังนั้นน่ะหนูไม่หนูหนูไม่ใช่คนบ้าเนาะพี่ที่จะไปเห็นป้ายเสนานิคมแล้วหนูก็เกลียดเลยพี่นึกออกไหม <laughs> นึกออกปะ
หลงประเด็นเธอ
เออดังนั้นหนูบอกว่าแม่ไม่มีใครเกลียดแม่เลยทุกคนพร้อม support แม่แม่จะทำอะไรก็ได้หมดเลยอืม
เรื่องแม่เคลียร์ทีนี้ขอถามเรื่องหนึ่งเรื่องกระติกกระติกคืนนั้นหายไปตอนกี่โมง
กี่โมง
หนูเจอ
กลับบ้านอ่ะที่บอกเขาบอกเขา
เอางี้
อันนี้
กลับบ้านไปหาลูก
พี่กติกอะ
เราเจอตีหนึ่งเนาะ
จากที่รับสายพี่แอนนาแล้วก็
เราเจอตีหนึ่ง
contact กับฮิปโปหลังจากนั้นก็ไม่ contact กับใครอีกเลย
ไม่ได้ contact เลยอ๋อมีนุช
เออ
ได้คุยกับนุชตอนตีสี่ถามว่าพี่กติกอยู่ไหนอยากรู้ว่าแกอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่บ้าน
แกบอกว่าอยู่บ้านแล้วเอาของโมมาเก็บทั้งหมดทั้งเอารถเอากระเป๋าเอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ที่นู่นแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็บอกพี่ฮิปโปพี่กติกอยู่บ้านนะเอออะ
ใช่ ใช่
อยู่บ้านก็อยู่บ้านแต่พี่ถามว่าแล้วกลับไปบ้านทำไมมันไม่อยู่ตรงนี้ล่ะทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อพี่กติกอีกเลย
อา
ค่ะ
อามีนาว่าไงเราอยู่ท่าเรือทั้งวันทั้งคืนกระติกกลับไปอยู่บ้านตีสี่ คิดถึงลูก
ก็เรื่องของเขาค่ะ คือณตอนนั้น moment นะโมไม่สนใจใครแล้ว โม contact กับฮิปโปคนเดียวเลยว่าเธอมากี่โมง
อืม
เธอมากี่โมง ฉันมาแล้วนะ ฉันทำงานเสร็จฉันไปแล้วนะ
เจอหรือยัง
เจอหรือยังอะไรยังไง เรา contact และเดินหาและไปทุกทุกท่าระหว่างพระรามห้าพระรามเจ็ดอ่ะ
ใช่
หนูรู้หมดแล้วตอนนี้มีท่าเรือที่ไหนบ้าง
ที่ไหนบ้าง
เพราะหนูไปทุกที่ที่สามารถที่จะเจอพี่หนูได้
ถูก ถูกแล้วที่สำคัญนะคะคนที่เราอยู่อ่ะเพราะหนึ่งทุกคนมันจะมีสิบสามคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะทุกคนจะคอยสับเปลี่ยนเวรคือคนที่อยู่เยอะสุดคือพี่เบิร์ดถ้าพี่เบิร์ดไม่อยู่ต้องมีหนูหรือไม่โมที่ต้องอยู่ตรงท่านั้นและเพื่อนๆทุกคนจะคอย support วนอยู่อย่างเงี้ยเดินมาเอาข้าวมากินเอาเสื่อมานั่งมานอนรอซื้อน้ำมาให้
ซื้อน้ำมาให้ไปกินข้าวไปนู่นนี่นั่น
สับกันไปสับกันมา
สลับกันพี่เบิร์ดกลับบ้านไปอาบน้ำโมนั่ง
อืม
โมไปทำงานที่โปอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวียนห้ามขาดเลย
อืม อืม ใช่
ประโยคหนึ่งที่เขาพูดถ้าพี่โมไม่อยู่
เงินเขาก็หาย
เขาก็ไม่ไม่มีเงินหารายได้
เขามีเงินเดือนพี่เขาทำงานเขามีเงินเดือนทำงานอยู่แจ้งวัฒนะเขามีเงินเดือน <laughs> พูดแค่นี้
คุณรู้สึกยังไงในฐานะเพื่อนสนิท
ช็อกไหมที่ได้ฟังคำนี้ออกมาจากเพื่อนสนิท
เออประโยคเนี้ย
ช็อกแรกช็อกแรกเลยเพราะคำพูดนี้เราได้ยินมาก่อนแล้ว
ช็อก
อ๋อเหรอ
จากนิติเวชไงที่บอกว่าที่แอนนาโพสต์คลิปว่าเคลียร์แล้วคุยกับกติกเคลียร์แล้วเคลียร์หมายถึงว่าเคลียร์ที่ได้คุยนะคะแต่ความรู้สึกอันนี้ไม่บอกแล้วกันว่าจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์
อืม
อ๋อ
แล้วแอนนาก็เลยยกมือบอกว่ากติกฉันขอร้องนะสิ่งที่เธอพูดกับฉันในตอนนี้ในวันนี้ในวันแถลงข่าวก็ขอให้พูดแบบเดิมนะฉันขอเลยประชาชนจะได้รู้ว่าเออเธอพูดยังไงและสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามที่พี่กติกพูดเลยตามนั้นเลย
ก็ตามที่ ตามที่พี่กติพูดเลยก็ไหนจะเรื่องเงินไหนจะนู่นนี่นั่นก็
ก็ตามนั้นเลย
เหมือนที่พูดกับแม่แอนนาเลยค่ะ
ใช่ก็คือทุกคนได้รับทราบสารเท่ากันเหมือนกันแล้วถามว่าพวกเราคิดเห็นยังไงรู้สึกไงก็คงไม่ต่างกัน <laughs> ใช่แค่นี้ตามความรู้สึกพี่เราคนในฐานะคนฟังเรารู้สึกแบบแรกก็น่าจะคนดูน่าก็น่าจะรู้สึกเหมือนเราอ่ะไม่ต่างกัน
อ๋อแล้วก็โมอยากจะบอกผ่านทุกคนนะคะคือเราสองคนได้รับการแท็ก
อืม เยอะมาก
พิธีพิธีต่างๆหรืออะไรต่างๆมาเยอะมากในกลุ่มเพื่อนเราไม่ได้จะมีพิธีเรียกวิญญาณหรืออะไรหรือคือพี่โมเป็นคริสต์นะนะคะเราจะไม่ไปแตะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
อืม อืม เราขออืม
ให้คุณแม่กับพี่ชายพี่โมเท่านั้นนะคะ
อืม
เราขอ support อยู่ข้างหลังกันแค่นั้นพอ
ใช่ อ่ะต่อมา
เรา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 จะไม่แบบเอาเอาอันนั้นไปให้เอาอันนี้เอาอย่างนั้นเรารับทราบค่ะแต่
ไปในนี้ อืม ณตอนนี้
เออเราเราเรารับทราบทุกทุกคอมเมนต์ทุกๆภาพทุกๆวิดีโอที่แท็กมาขอบคุณจริงๆแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะมัน
ขอบคุณมาก เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เพราะว่าพอโมเสียใช่ไหมครับเพราะแจ้งแล้วว่ามีว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้วแน่แน่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่ ตอนนี้เรา concentrate กับพี่
พี่อย่างเดียวคือจัดพิธีงาน
งานให้สวยที่สุดให้ดีที่สุด
ถูก ใช่
ก่อนเดี๋ยวจบงานว่ากันนะคะทุกคน
ถูกถูกต้องแล้วก็ส่วนเรื่องคดีความอยากรู้อะไรถามคุณแม่
ใช่ค่ะ
อยากรู้เรื่องบนเรืออะไรถามกติก
ค่ะค่ะ
ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ให้คำตอบคุณผู้ชมไม่ได้จริงๆว่าเรื่องเหตุเกิดอย่างไรแต่ถามว่าฮิปโปมีส่วนรู้เห็นไหมฮิปโปได้แจ้งไปแล้วว่าฉันรู้เท่านั้นน่ะแล้วเขาพูดก็เขาพูดให้ฉันแค่นั้น
แม้กระทั่งพวกเราก็ยังรอคำพูดจริงๆจากจากกลุ่มบนเรือว่ามันคืออะไร
อืม อืม สรุปมันจริงอะไร มันคืออะไร
แสดงว่า
เอาเอาที่พูดออกมาแล้วเราบอกอ๋อโอเคจบอย่างเงี้ย
แสดงว่าทุกวันนี้ข้อมูลต่างๆที่เขาพูดกับ ทีวีตำรวจต่างๆ
ไม่ทราบค่ะ
เพื่อนเรา
ก็รับทราบแค่นั้น
รู้เท่านั้นเหมือนกัน
ก็รับทราบแค่นั้น
เท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าตอนคุยตำรวจนะคะว่าเขาไปคุยยังไงกันอันนี้เราไม่ทราบจริงๆเพราะว่าอยู่ที่สืบสวนส่วนกันเอง
ตอนสอบสวนสอบสวนกันเองอ่ะอันนั้นเราไม่ยุ่งเพราะว่าเราไม่ได้ยินเหมือนกัน
อืม อืม
ถามถึงสภาพจิตใจพี่เบิร์ตเพราะว่าเขาเขาไม่ได้พูดแหละ
อืม
เราอยู่ใกล้ชิดกับเขา
เอ่อโมต้องบอกก่อนนะคะว่าขอพูดแทนพี่เบิร์ตประมาณข้อถึงสองข้อคือหนึ่งอยากให้ทุกคนให้พื้นที่ส่วนตัวของพี่เบิร์ตในการปรับความรู้สึกและทำใจในเรื่องของพี่โมก่อนนะคะอย่าอย่าไปจี้อย่าไปโทรอย่าไปถามไปอะไรเขามากเขาสภาพจิตใจคนเรามันยังไม่ได้อันนี้โมโมต้องขออนุญาตแทนพี่เบิร์ตนะคะว่าว่าให้พื้นที่ส่วนตัวของพี่เขาหน่อย
อืม อืม อืม
เราเป็นห่วงความรู้สึกของพี่เขามากจริงๆ พี่โมเป็นพี่สาวเรารักเขาเหมือนพี่ชายเรา เพราะฉะนั้นให้พื้นที่ส่วนตัวเขานิดนึง อย่าไปลุม อย่าไปอะไรเขามาก เขายังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครจริงๆค่ะ จบงานพี่โมแล้วค่อยคุยกับพี่เบิร์ตก็ได้
อืม อื
มันยังไม่สายนะคะถ้าทุกคนอยากจะรู้
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเขาพื้นฐานส่วนตัวเขาเป็นคนขี้เกรงใจคน เป็นคนแบบอะไรแบบนี้ค่ะ คือใช่ไม่ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปลุกล้ำพี่เขามากๆอะเนาะหรือจะไปอะไรมากๆก็ก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าโมขนาดโมเองอะค่ะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อะกับพี่เบิร์ดก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่สามารถบังคับพี่เบิร์ดได้ก็ต้องคุยกับพี่เบิร์ดเองซึ่งพี่เบิร์ดเขาก็พูดกับพวกเราเนาะว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่พร้อมอะไรทางนั้นเลยอะฮิปโปถ้าเราพูดอะไรไปอะเราก็ไม่รู้ว่าพูดเรามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะเขาพูดถึงโมเขาก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ก็เข้าใจเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ให้พิธีของพี่โมเสร็จไปก่อนแล้วก็
อืม ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ค่อยโทรค่อยอะไรกันนะนะคะ
ใช่ เพราะว่า สุดท้ายถ้าอยากจะคุยกับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยติดต่อผ่านแอนนาเพราะว่าแอนเพราะเหมือนโมอ่ะเคยพูดกับแอนนาในช่วงท้ายๆว่าก่อนจนจะเสียนะคะพูดว่าเธอหางานให้เบิร์ดหน่อยอยากให้เบิร์ดมั่นคงดังนั้นน่ะเรารู้สึกว่าโมอยากจะฝากพี่เบิร์ดให้แอนนาดูแลอยากให้เขามั่นคงในชีวิตแล้วใช้ชีวิตอยู่ต่อไปแบบอย่างแบบโอเคหรือแบบมั่นคงที่สุดดังนั้นน่ะถ้าอยากจะคุยอะไรเกี่ยวกับพี่เบิร์ดลองติดต่อพี่แอนนาดูเพราะพี่แอนนาน่าจะดูแลพี่เบิร์ดอยู่นะตอนนี้อืม
ค่ะ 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 ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากฝาก support พี่เขาด้วย
ค่ะ อ้าว แล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่ได้ทำตามที่หนูขอร้องหรือเพื่อนๆขอร้องว่าภาพใช่คือหนูรู้สึกดีใจมากๆว่าพี่ๆแบบวันที่แบบพอพบร่างแล้วพี่เอากล้องลงอ่ะหนูรู้สึกเลยว่าโมคงแบบขอบคุณจริงๆเพราะโมเป็นคนไม่อยากให้เห็นภาพภาพนั้นจริงๆขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทีมกู้ภัยที่ยอมเหนื่อยแทนเราที่เขาไม่หยุดเลยอ่ะเราไปทีไรเราเห็นพี่เขาวิ่งตลอดแล้วก็
ในเรื่องของพี่โม ขอบคุณจริงๆใช่ค่ะ พวกเรานั่งกันอยู่ยันเช้าพวกเราเห็นเรือพวกพี่ทุกคนขอบคุณจริงๆแต่เราแค่ไม่มีโอกาสตะโกนบอกพี่ว่าพี่เขา
ทุกคนขอบคุณ พี่ขอบคุณ
เพราะใน
คนแต่คนที่ตะโกนคนเดียวคือเบิร์ด
พี่เบิร์ดคือเรา
เท่านั้นที่ตะโกนตลอดเวลา
เราอยากจะขอบคุณจริงๆในทุกๆฝ่ายอะนะคะแล้วก็
ค่ะอืม
ขอบคุณทุกคนมากๆที่จำภาพพี่เขาใน part ที่สวยๆสวยๆงามๆแบบนี้
ภาพสวยงาม ใช่ค่ะ
ก็ให้พี่โมเป็นคนสวยของเราต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาถามเรื่องพิธีศพนิดนึงแบบเรา
อ่า
ค่ะ
เราจะเตรียมยัง
จะจะจะ
ก็จะ
อ่ะ
ไง
มีก็คือเดี๋ยวถ้า
ก็คือเท่าเท่าเท่าที่ทราบนะคะอืม
เออก็คือวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามจะเป็นพิธีสวดภาวนาขอพรต่างๆสิบสี่อะค่ะจะเป็นเผาแล้วก็สรุปเรื่องรายละเอียดว่าจะที่ไหนแน่นอนหรือเผาที่ไหนแน่นอนเย็นเนี้ยค่ะพวกเราจะมีการประชุมเกิดขึ้น
สองสิบสามสิบสี่ สวด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงเย็นมีนัด
อืม
การประชุมในในในทีมของที่ทำพี่เอ่อทางทางทางของพวกโมนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปให้ฟังเดี๋ยววันนี้ขอประชุมอะไรให้เรียบร้อย
อืม ใช่ค่ะ ให้เสร็จร้อย
แต่จะมีพี่เอ
ก่อน
เป็นเจ้าภาพ
support
เอ่อ
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือจริงๆพี่เอพี่เอสุภชัยแจ้งมาตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม ให้โทรหา
พี่เออ่ะขอรับผิดชอบงานน้องโมทั้งหมด
ทั้งหมด
ดอกไม้จะเปลี่ยนทุกวันจะทำอะไรให้แจ้งพี่เอได้เลยพี่เอกับพี่อ้ำจะเป็นคนทำให้เองซึ่ง
เลย ให้หมดใช่
เราก็ไปแจ้งกับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็โอเค
คุยแล้ว
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดงานว่าเดี๋ยวจะมีวิดีโอไปเก็บภาพบรรยากาศยังไงภาพนิ่งอะไรยังไงทีมงานใครดูแลส่วนไหนอะไรก็เดี๋ยวเนี่ยจะจะไปคุยค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไงต่อ ใช่ ใช่เพื่อให้สม ที่โม
เหนื่อยมาเพื่อทุกคน
เหนื่อยมาเหมือน คนแล้วอยากให้เขาได้พักแล้วสวย
แฟนคลับ แฟนละครเขาอยากจะไปหรืออะไรยังไงแล้ว
เอ่อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวโมขอไปประชุมก่อนว่าเอ่อคนบุคคลภายนอกจะจัดเราจะจัดระเบียบยังไง
ก่อน จะจัดระเบียบยังไงอืม
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีโรคระบาดอยู่นะคะก็
ใช่ค่ะ
ขอดูในส่วนของความปลอดภัยแล้วก็หมายถึงว่าคือจัดในโบสถ์เราก็ขอไปคุยกับทางศาสนาคริสต์ก่อนว่าเขา
ถ่ายด้วย ยังไง
อนุญาตมากน้อยเพียงใดอะนะคะก็
อืม จำนวนคนต่างๆ
เดี๋ยวมาแจ้งเดี๋ยวมาแจ้ง
ใช่ค่ะที่
เดี๋ยวโมบอกใน ไอ จี ก็ได้ค่ะ
แน่นอน
ในฐานะที่เราแบบเพื่อนและกลุ่มที่ที่ที่แตงโมสนิทด้วยมากๆมุมอยากให้บอกเล่าถึงชีวิตของ ของพี่โมอ่ะเฮ้ยว่านางเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตแค่ไหน
อ่ะของโมก่อนละกันในฐานะโม
คืออย่างอย่างโมโมอาจจะแบบเป็นน้องเป็นน้องคนหนึ่งอะเนาะเราก็ดีใจที่มีพี่สาวแบบนี้แล้วก็รู้ว่าเขาสู้มาค่อนข้างเยอะรู้ว่าเขาเหนื่อยมาขนาดไหนรู้ว่าเขาตามหาตามหาทั้งความรักความสุข
สุข
จนทุกวันเนี่ยเขาเจอแล้วอะเรายังแบบมันแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้พี่รู้ว่าเห็นไหมเนี่ยต่อให้พี่อาจจะเคยพูดว่าทุกคนจะมารักเขาในวันที่เขาไม่อยู่หรืออะไรที่ผ่านมาโมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้แสดงออกกับพี่แต่พี่ต้องรู้ว่าโมแสดงออกกับพี่ตลอดเวลาว่าทุกครั้งที่เจอมันบอกว่ารักนะรู้ใช่ไหมว่ารักอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาโมจะเป็นคนพูดเราเรากล้าพูดไงแต่ว่าพี่ไม่ต้องห่วงหรอกทุกวันเนี้ยทุกคนพร้อม
อืม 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 อืม
support พี่แม้กระทั่งพี่ไม่อยู่แล้วอะความยุติธรรมมันต้องมีกับพี่ยังไงพวกหนูก็สู้พวกยังไงพวกหนูก็ไม่ยอมแพ้หรอก
อืม ใช่ส่วนเรื่องที่บางคนไม่รู้เนาะในทุกๆการทำงานของโมอะค่ะทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โมทำงานรายได้ในทุกๆทาง
อืม
โมจะบริจาคในการช่วยเหลือสังคมทุกๆครั้งอย่างปีที่แล้วที่เราบอกว่าโมไม่ค่อยมีงานเลยโมงานน้อยโมยังบริจาคสี่แสนเลยอะมีใบอนุโมทนาบุญคือเขาจะบัญชีเขาจะจัดการเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หักไปนี่คือบริจาคไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเออสุภมิตรที่เขาส่งเสียเด็กจนเรียนจบไม่รู้ว่ากี่รุ่นแล้วอะแล้วยังมีเรื่องของการบริจาคโลหิตที่โมเป็นเลือดหายากเขาบอกพี่โมมาบ่อยๆนะคะพี่โมเออเดี๋ยวถ้าถ้าว่างเดี๋ยวพี่จะรีบมานะบริจาคบ่อยมากจนได้เข็มมันหายากมันชื่ออะไรอะหนูจำไม่อะไรโอนอะไร negative หรืออะไรสักทีปะอะไรสักอย่างเหมือนคือมันหายากคือต้องต้องการกรุ๊ปเลือดเนี้ยใช่มีน้อยหรือแม้กระทั่งอ่ะการช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนเรียนไม่จบเอ้ยเพื่อนเรียนไม่จบเขายังไม่ได้จ่ายค่าเทอมโมไปรู้มาโมก็โทรไปคุยกับมหาลัยแล้วบอกว่าเดี๋ยวมิถุนายนเนี้ยจะจ่ายค่าเทอมให้เพื่อนนะจะได้จบพร้อมกันเพราะมึงเรียนกับกูกูต้องจบด้วยกันซึ่งมันมีภาพหลายอย่างมากที่โมแบบช่วยหลายคนบางทีเราเห็นภาพแบบน้องคนเนี้ยประสบปัญหา
โอ้ negative อ่า
โมก็ถามว่าฮิปโปติดต่อน้องคนนี้ได้ไหมเราอยากช่วยเราในใจลึกบอกว่าโมมึงยังลำบากอยู่เลยอะทำไมมึงต้องช่วยบอกว่าเขาลำบากกว่าเรานะเขายังลำบากกว่าเราดังนั้นน่ะถ้าลำบากกว่าถ้าอะไรที่เราหยิบยื่นช่วยเขาได้ก็ช่วยเขาไปแม้กระทั่งกับตุ๊กตารับปริญญาตอนนี้ยังไม่ได้บริจาคให้ใครเลยอยู่หลังรถโมอะถ้าเจอน้องบอกว่าโมเก็บตุ๊กตาไว้หลังรถถ้าน้องถูกใจน้องคนไหนอะที่เขาขายพวงมาลัยก็หยิบตุ๊กตาไปตัวใหญ่เนี้ยเพราะเขาไม่มีมันบอกโอเคได้มันก็จะเก็บบางอย่างไว้อย่างเงี้ยแล้วโมเป็นคนรักสัตว์เป็นคนรักเพื่อนรักรักทุกคน
อืม
ดังนั้นน่ะสิ่งที่เวลาเราพูดเรารู้สึกมีความรู้สึกว่าโมเป็นคนช่วยเหลือคนถึงภายนอกดูเป็นคนแข็งกระด้างดูเป็นคนตรงๆแต่จริงๆเขาเป็นคนเปราะบางมากแล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะแบบกลับมาแล้วเขาบอกฉันสู้ฉันมีความสุขอุบัติเหตุรักช้ำซึมเศร้าพี่ผู้หญิงหนึ่งคนหนึ่งคนตัวเล็กๆแค่เนี้ยหนูแค่สงสัยว่ามันจำเป็นจะต้องแบบผ่านอุปสรรคขนาดนี้เลยเหรอจนถึงแบบต้องเอาชีวิตไปกันเลยเหรอไม่เข้าใจ
อืม ขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าแบบหรือยังไงแต่เราก็พยายามมองโลกในแง่ดีเนาะพี่ว่าแบบเออพระเจ้าคงเห็นแล้วแหละว่ามึงคงต้องพักแล้วแหละมึงมันเหนื่อยเหนื่อยมาทั้งชีวิตจริงๆ
ที่
อืม
ที่ที่ลองถามนะ ถ้ากลับกันอ่ะวันนั้นอ่ะคนที่ตกเรือเป็นกระติกอ่ะ โมจะทำแบบนี้ไหมแบบ
โม
แบบนี้แหละ
โมจะนั่งรอโมจะโวยวายโมจะกรีดโมจะทำทุกถ้าโมมันลงไปในน้ำได้มันจะลงไปแบบนั้นพี่เคยเห็นดาราคนไหนมั่งไม่นั่งคุยกับดารานะไปนั่งคุยกับทีมงานมึงกินข้าวหรือยังพี่มานี่โมบอกว่าฉันจะไม่เป็นขวัญใจให้กับดาราหรอกฉันจะเป็นขวัญใจให้กับทีมงานทุกๆคนแม้กระทั่งฟังไฟฉันจะคือขวัญใจแรงงานฉันจะซื้อของไปให้ทุกคนฉันจะซื้อนี่นี่นี่นะทุกคนจะต้องได้กินแต่ดาราเขามีเงินปล่อยเขาไปฉันไม่ยุ่งฉันขออยู่ตรงเนี้ยเขาเพิ่งคุยกับหนูเองให้หนูไปซื้อเอ็มร้อยซื้ออะไรเงี้ย
ถ้าสังสังเกตดิพี่มันจะไม่ค่อยยุ่งกับนักแสดงอะไรกับใครเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันก็จะนี่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ พี่ถ้าพี่ถามทีมงานพี่จะรู้เลยว่านักข่าวหรือทีมงานทุกจะรู้ว่าโมเป็นคนสัมผัสง่ายมากแล้วรู้ว่าเป็นคนแบบนี้จริงๆ
อ่า
อะไรทำให้พวกเรามาอยู่รอบข้างผู้หญิงคนนี้
เพราะโม
ใช่คนเดียวเลย
คำเดียวเพราะโมทำให้รู้จักพี่เพราะโมทำให้รู้จักโมเพราะโมทำให้รู้จักแม่โมทำให้รู้จักทุกคนวันนี้ถ้าโมยังค้างคาอะไรบอกว่าโมไม่ต้องกังวลต่อให้โมไม่อยู่แล้วโมอยู่ในใจเราเราก็จะดูแลกันต่อไปเราก็จะคุยอย่างเงี้ยกันตลอดไปเพราะทุกๆถามถามพี่เบิร์ตเธอถ้าวันใดวันหนึ่งเนาะมันจัดพิธีเสร็จแล้วเราจะมาทำอะไรกันที่แม่น้ำนี้บอกได้ยังไงเราต้องนัดเจอกันทุกๆปีเพราะเขาทำให้เรารู้จักกันและเขาคือเขาคือดวงใจของเราจริงๆอ่ะ
อยากพูดอะไรถึงพี่สาวคนนี้
รักเขาค่ะแล้วก็ทุกวันที่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนาะหนูพูดเลยว่าหนูไม่เคยหยุดหาความจริงเลยหนูหนูกล้าพูดได้เลยว่ายังไงพี่ก็ต้องได้ความยุติธรรมให้ได้มากที่สุดใครที่ผิดหนูไม่ได้สนใจว่าใครจะอะไรยังไงแต่ว่าเขาต้องได้รับในสิ่งที่เขาทำอย่างสะสมด้วยนะหนูเชื่อแบบนั้นแล้วหนูก็จะทำแบบเนี้ยทุกวันไม่หยุดด้วยจนกว่าจะเห็นกับตาตัวเองว่า
อืมว่าเราโอเคกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันมันสมเหตุสมผล
เราโอเคแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่พวกเขาได้รับแล้ว
อืม